เป็นไอ้เจ้าหนูที่น่าโมโหจริงๆ ไอ้เจ้าโง่ เอ๊ะ ไม่ได้การละเผลอรักษาข้างนี้ไปซะแล้ว ถ้างั้น ตายซะ ที่นี่ เอาสู้กับไป สู้กับไป จะยังไงก็เสียดายแขนสินะ เอ๊ะ <laughs> กลางอาณาเขต อารามสงซ่อนมาร มันจบแล้ว ข้าไม่สบอารมณ์ ถ้าจะรีบเปลี่ยนก็เปลี่ยนซะ เป็นอะไรไปนะไอ้หนู